สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้เรามาดู Tzr นะครับ Tzr ท้ายโดนัทสภาพแบบเดิมๆแห้งๆนะครับไม่ผ่านการทำสีนะฮะ ใครที่กำลังมองหา Tzr นะครับสภาพเดิมๆราคาคันนี้ไม่สูงมากนะครับ สภาพเดิมแบบเดิมแบบแห้งจ๋าเลยนะนะครับมีแค่ลงล้อนะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับครบโอนภาษีขาดเกินนะครับสีตรงเล่มนะครับ แดงม่วงนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับรถนางฟ้านะครับ คันนี้ ไปซื้อกับเจ้าของเขามาเลยนะครับเขาจอดนานนะครับจอดนานมากนะครับก็ได้มาทำการฟิตเครื่องใหม่นะครับ คว้านฟิตใหม่แล้วก็ทำระบบคลัตช์ใหม่นะครับคลัตช์นี่แน่นๆเลยแต่ว่าถอดมาล้างใหม่นะครับคว้านฟิตใหม่เป็นไซส์ยี่สิบห้านะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับตอนได้มา standard นะแต่ว่ามันจอดนานคว้านเป็นไซส์ยี่สิบห้าแล้วก็ทำระบบชุดคลัตช์ใหม่นะครับแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ใหม่ก็คือพร้อมใช้เลยนะครับ ชุดสีสีเดิมนะอาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นสีเดิม นี่นะฮะสีก็ซีดๆนะครับ แต่หักน้อยนะฮะมีร้าวเป็นบางจุดแต่ว่าผมก็เชื่อมให้ละซ่อมให้ละนะครับบางจุดที่ว่าผมไม่เห็นก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้เชื่อมให้นะครับก็จะออกซีดๆแต่ว่าครบนะครับแน่นหนาดี นะครับที่สำคัญถังน้ำมันนี่สีเดิมนะแล้วก็ข้างในนี่ใสกิ๊กเลยนะครับหายากมากนะครับถังน้ำมัน Tzr ที่แบบใสๆนี่นะครับ ถ้าแบบเขาขายกันมือสองก็แพงนะครับ สามพัน กว่าบาท นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนปั๊มบนให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมันใช้ไม่ได้นะก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์วาล์วใหม่นะฮะเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินนะของเดิมเป็นสายสีเหลืองมันเสียนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ สายสีน้ำเงินนะครับ แพงมากนะครับมือสองนี่ขายก็ต้องพันสองนะก็สายสีน้ำเงินแต่ว่ามันดีมันจี๊ดจ๊าดมากเลยแล้วเสียงมันเร้าใจมากนะครับ ระบบไฟครบทุกจุดนะฮะ แต่ดังนะครับ ย้ำเลยนะว่าครบทุกจุดไฟเบรกก็ติดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับผมไล่เปลี่ยนหลอดไฟ ที่มันขาดให้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็ทำระบบไฟให้มันครบเลยนะครับ ไฟเบรกก็ติดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับหน้าไมล์หน้าไมล์ที่ผมไปลองวิ่งดูก็วัดรอบขึ้นนะ อุณหภูมิขึ้นปกตินะความร้อนปกติเลยนะครับความร้อนแทบจะไม่กระดิกเลยนะครับกดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะฮะ ไฟ เกียร์ว่างเตือนสองทีต่ำสูงไฟเลี้ยวเลยติดนะฮะสายไม้ไม้ไม่ขึ้นนะไปลองขี่มาเมื่อกี้นี้นะครับไม้ไม่ขึ้นน่าจะสายขาด นะครับ อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนี่นะฮะรอยประเก็นใหม่ๆเลยก็คือทำมาใหม่ ส่วนคาบูเปลี่ยนเป็นของ เค อาร์ นะฮะของเดิมมันแบบ มันจอดนานมากจนแบบ เอ่อ ลูกชักคาบูมันติดนะฮะมันไม่สามารถใช้ได้ก็เปลี่ยนเป็น เคกลมของ เค อาร์ นะครับใส่มะกองครบก็ไล่อะไรเรียบร้อยละนะครับเมื่อกี้ผมไปลองวิ่งดูก็ ขับสนุกมากนะครับจี๊ดจ๊าดเลยนะครับยิ่งวาล์วสายสีน้ำเงินนี่โอ้สุดยอดนะครับวิ่งดีจริงๆนะครับ ซีลโช้คหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับก็เดิมๆแห้งๆและที่สำคัญนะครับ ได้เป็นล้อ DID นะครับล้อ DID กาบโตนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดหน้าหลังเลย ยางเขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ สีโครงเดิมสีฝาเครื่องนี่เดิมเดิมหมดเลยฮะ สีสวิงงานก็จะมีสนิมบางๆก็คือรถมันเดิมนะ นี่นะล้อดี สีลวดก็เป็นสนิมก็เอาไปเก็บ งานนิดหน่อยหรือว่าไปเก็บสีทั้งคันถ้าใครไม่ชอบสีเดิมนะครับสีลวดก็ถ้าเรา ชอบล้อนี้ก็ไปขึ้นสีลวดใหม่นะครับหรือถ้าอยากได้ล้อสีอื่นก็เอาไปเปลี่ยนเพิ่มเอานะครับ กุญแจแท้นะครับสองดอกเลยนะครับ นะฮะก็ดอกนี้ก็จะใช้บ่อยดอกนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย สองดอกนะขายได้ทุกจุดเลย นะครับ ฟังเสียง มืดละ เนี่ย ฝาสายสีน้ำเงินเสียงมันจะเป็นเอกลักษณ์นะฮะก็คือ บิดแล้วมันจะแบบแป๊ดๆหน่อย ระบบตั้งเร่งนิดนึง เนี่ยฮะไฟสูงหน้าไมค์ก็ติดนะ เครื่องเงียบกริบฮะ ฟิตมาใหม่เงียบกริบเลย ไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะเงียบกริบเลย ระบบเบรกดีนะใช้ดีทั้งหน้าทั้งหลัง ครับไอ้ฟังเสียง วาล์วสายสีน้ำเงินนะเวลาเปิดคันเร่งปุ๊บ เนี่ย วิ่งดีขี่สนุกนะครับความร้อนปกติก็คือเอาไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ โมงกว่าแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้ว นะครับ นี่ระบบไฟครบนะครับ ก็คือผมเก็บรายละเอียดให้ค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้ มาฟังราคากันนะผมดับเครื่องก่อน ออฟรันก็ใช้ได้นะครับ เผื่อไปใช้งานได้เลยชอบชอบแบบสภาพเดิมๆดิบๆนะครับ ก็คือเดิมๆเอกลักษณ์มันจะครบนะครับอุปกรณ์มันก็จะครบเลยสภาพตลอเลยนะกระจกบางทรงบางโซ่กันตกอะไรนี้ครบเลยนะครับระบบไฟครบเอาไปโอนต่อภาษีอะไรนี้ง่ายครับ TZR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเอกสารครบโอนครับภาษีขาดเกินสามปี นะครับ ก็สีแดงม่วงตรงเล่มนะครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Tzr ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ Tzr ทุกวันนี้สตาร์ทนี่เกือบ สองหมื่น แล้ว สองหมื่น บางทีต้องต้องมาเก็บงานอีกนะฮะ อันนี้ก็ สภาพเดิมๆก็เก็บงานพวก ช่วงล่างอ่าซีลโช้คหน้าระบบเครื่องนี่เก็บให้ใหม่หมดเลยนะครับ ระบบไฟแบตเตอรี่นะครับมอเตอร์วาล์วอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ก็คือเอาไปใช้งานได้เลยก็เหลือแค่เอาไปทำสี แล้วก็เก็บเพิ่มจุกจิกนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ว่า ลูกค้าชอบแบบไหนก็เอาไปทำเพิ่มเอานิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้ว ความร้อนปกติด้วยนะ ผมไปลองวิ่งดูนี่ปิดติดมือมากเลยนะ ที่เขาบอกว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนเนี่ย ที แซด มันขับมัน ตรงที่วาล์วเขาเปิดแล้วเสียงมันโอ้สุดยอดนะครับ ก็ ใครที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง เฟซบุ๊กอ่าเพจรถนางฟ้านะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วไทยเลยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะจะส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกมารับเองหรือไม่สะดวกมา ดูตัวจริงก็สามารถชมคลิปรีวิวได้นะครับฝากไปด้วยครับ Tzr หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เดิมแห้งมากๆนะครับ ผมบอกเลยเอาไป นะขี่โคตรมันนะครับ